นี่
นี่ ไป
ไข่
อาจจะแตกแล้วนะทุกคน
อู้ไข่แตก
ยังไม่แตก
เอาปลาไปเป็นปุ๋ยเลย
ทุกคนครับมาดูนะครับ
เอาเดินมาหนึ่ง
น้ำมันยังไม่เดือดเลย
กลิ่นโคตรหอมเลยครับ
ระหว่างนั้นเราก็มาเตรียมของรอนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะครับสักครู่หนึ่ง เอาละตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับ นี่นะครับน้ำมันของเรา เร็ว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 
มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่นะครับไข่
นี่นะครับไข่
นี่นะครับ ชิเลมือโปร
โอ้ my god ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้นะมิก
นี่ครับเราจะใช้ตะหลิวหางนะครับตะหลิวหางนะ
เร็ว เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ดูดูดู มองด้านบนเลยเห็นนะ
มาเดี๋ยวทอดเอง ดูนะครับทุกคนเดี๋ยวจะเอานี้ออก
ขูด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 อะให้มันไม่ติดกระทะ นั่นแหละ เอาอันอื่นด้วยเอาอันนี้อันนี้ ดูดูดู
มาเดี๋ยวโทรศัพท์ตกมา
แล้วก็แล้วก็ ทำแบบนี้ ไปกันใหญ่แล้วโอ้ยไข่สุกนั่นแหละไข่สุก โอเคระหว่างนี้ เอาละตอนนี้เรามาเอาสิ่งนี้นะครับ มันเป็นตัวช่วยนะครับในการทำ คลิปของเรานะครับ
แล้ววิ่งวิ่ง
โอเค ไปแล้ว
คนถ่ายยัง
คน ไข่เราสุกแล้ว
ดูนะครับทุกคน นี่โรยเกลือนะครับวัตถุดิบ หลักของเรา
โอ้
มันโรยตรงนี้นิดนึง
โอเค แป๊บนึงครับ
ให้ก่อนให้ก่อน
นี่นะครับ ไข่ของเรา
มันอาจจะเละหน่อยนะครับผมพอดีผมเพิ่งทอดไข่
สุกแล้ว
เป็นวันแรก
เป็น โอเคเราจะเอาจานนี้มานะครับ
ใส่แล้ว
ไม่ของเตอร์นะ
พี่เจ้ากดปิดแก๊สก่อนกระทะไหม้ด่วน เร็วปิดแก๊สปิดแก๊ส
มาแล้วนะครับทุกคนดูทุกคน
ปิดแก๊สก่อนครับเออนี่นะครับ
คนทุกคนดู นี่
นี่
ใส่เลย
อร่อยอร่อยนะครับ ตาผมแล้วนะครับ
บ๊ายบาย see you again.